สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่กลางไร่มันสำปะหลังเหมือนเดิมนะครับ ในแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่อายุอยู่2เดือนกับ20กว่าวันเกือบจะ3เดือนแล้วนะครับ แปลงนี้ผมยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับเพราะผมรออยู่นะครับเพราะผมรอให้ปุ๋ยในช่วงอายุ3เดือนแต่ถ้าหากว่าไม่มีฝนมาผมก็คงจะยังไม่ให้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ในอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าปลายเดือนมิถุนาถึงช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงที่ฝนจะทิ้งช่วงยาวนานนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ ต้องดูเวลาด้วยนะครับ แถวบ้านผมบางพื้นที่ก็มีน้ำนะครับ มีน้ำฝนมารอบก่อนๆเนี่ย มีน้ำเยอะนะครับ ก็ พากันลงนาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมไม่มีน้ำไม่มีฝนนะครับ แปลงนี้นะครับ สูตรปุ๋ยที่ผมจะให้นะครับ เนื่องจากผมจะรอให้ถึงอายุ3เดือน ผมถึงจะให้ สูตรปุ๋ยที่จะให้ก็คือสูตร 15 5 3 5 เพราะแปลงด้านบนผมให้สูตรปุ๋ยสูตร 14 4 24 นะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังอายุแค่2เดือน แต่ตัวนี้มันใกล้จะถึง3เดือนนะครับ ถ้าฝนมาเมื่อไหร่ผมก็จัดการทันทีนะครับ ให้ปุ๋ยทันทีนะครับ แต่ในช่วงนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ปุ๋ยนะครับ ยิ่งอากาศร้อนแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปให้ปุ๋ยนะครับ รอให้ฝนตกมานะครับ เราถึงจะให้ปุ๋ยได้นะครับ ไม่งั้นนะครับ ปุ๋ยที่เราให้ไป มันอาจจะไป มันสำปะหลังของเราเนี่ยไปกินปุ๋ยนะครับ ไปกินปุ๋ยก่อนนะครับ มันอาจจะทำให้น็อกปุ๋ยได้นะครับ ใบเหลืองใบร่วงนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ส่งผลให้มันสำปะหลังเนี่ยมันชะลอการ เติบโต ชะลอการหากินนะครับ เพราะว่าได้ปุ๋ยไปเนี่ยก็โดนปุ๋ยกัดซะ แบบนั้นนะครับ ก็คือรอนะครับ รอให้มีฝนก่อนค่อยใส่นะครับ แต่ถ้าหากใจร้อนบางท่านบอกว่าไม่ค่อยมีเวลา ใส่ได้ไหม ถ้าหากคุณใส่ในแบบการสับหว่างนะครับ สับหว่างก็ยังพอได้นะครับ แต่ ภายใน1อาทิตย์ฝนต้องมานะครับ ต้องมีฝนนะครับ ภายใน1อาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีฝนก็มีโอกาสนะครับ ที่มันสำปะหลังของคุณจะน็อกปุ๋ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แปลงนี้นะครับ อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า เปอร์เซ็นต์การตายเนี่ยแปลงนี้อยู่ที่ 30-35% เลยนะครับ ตายเยอะมากนะครับ ในจุดที่ผมยืนก็คือจุดที่ มันโล่งนะครับ แถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตาย 2-3 ต้นเลย ตาย 2-3 ต้นเลยนะครับ หลังการให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ในช่วงอายุ 3 เดือนกว่าๆก็คือช่วงที่เราปล่อยนะครับ คือมันสำปะหลังเนี่ย เราให้ปุ๋ยผ่านไป ครบอายุ 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ ก็คือไม่ต้องดูแลมันอีกแล้วนะครับ หลายท่านบอกว่าต้องให้ปุ๋ยอย่างโน้นอย่างนี้อีกไหมนะครับ ก็บางท่านอาจจะยังฉีดฮอร์โมนได้อยู่นะครับ แต่สำหรับผมก็คือไม่ให้ปุ๋ยอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ฉีดอะไรอีกแล้วนะครับ ทำง่ายๆครับไม่ต้องลงทุนเยอะ เราให้ปุ๋ย รองพื้น1รอบ แล้วก็ให้ปุ๋ยระเบิดหัว1รอบแค่นั้นครับ ก็คือ2รอบ รอบแรกก็คือรองพื้นรอบ2ก็คือการระเบิดหัวนะครับ การระเบิดหัวก็อย่างที่ผมบอกให้ในช่วง2เดือนถึง3เดือนนะครับ เราให้เสร็จก็คือปล่อยเลยนะครับวัชพืชเนี่ยก็คือมัน ถ้าผ่าน3เดือนไปแล้วมันไม่มีแล้วนะครับ ต่อให้มันมีมันก็ ไม่ทันต้นมันสำปะหลังของเราแล้วนะครับ แต่บางสายพันธุ์นะครับที่ต้องดูแลยาวนานก็อย่างเช่น มันสำปะหลังพันธุ์ที่ต้นเตี้ยๆนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ไม่มีกิ่งก้านนะครับ เป็นต้นโดเดต้นเดียวนะครับ ขึ้นก็ไม่สูงนะครับ พวกนี้คือต้องดูแลยาวนานนะครับ พวกนี้ แต่มันสำปะหลังที่ผมปลูกในตอนนี้ก็คือเป็นต้นที่มีก้านเยอะนะครับ มีกิ่งก้านเยอะนะครับ แตกพุ่มแตกใบออกมาเยอะมากนะครับ คุมกันแป๊บเดียวนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องภารกิจดูแลสวนมันไร่มันนะครับไร่มันสำปะหลังเนี่ย ผมรอจนถึงอายุ3เดือนให้ปุ๋ยเสร็จก็คือหมดภารกิจ นะครับ ต่อไปก็มีบ้างนะครับ เข้ามา ถ่ายทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับไร่มันสำปะหลัง แต่ว่า ให้ดูแลก็คงหมดแล้วนะครับ เรื่องการดูแล โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ พากันมาพูดคุยถึงเรื่อง อะไรเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังหรือแปลงนาข้าวนะครับ และก็ การตอบคอมเมนต์นะครับ บางครั้งผมอาจจะตอบช้าต้องขออภัยนะครับ เนื่องจาก บางวันผมงานยุ่งจริง ๆ นะครับ อาจจะข้ามวันถึงจะได้ตอบนะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันและก็รับชมกันจนจบนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ